จึงได้ใช้ขึ้นมานี่ก็พันดีอยู่บ่
กันเนาะ
เอ
เอ
อสาม
อ
ฝันเห็นว่าคนเฒ่าอุ้มนิดหน่อยเนาะ
สองกับสามสาม เอ้าบาดนี้เรื่องเลขแล้วบัด
อันแล้ว มันเป็นไงวานนี้มันออกขึ้นใน
เออเออเออ
เออ
งูเด้สามสองกับสามสามมันก็ถือกันนะเด้
อืม
เนอะ
พันได้ล่ะ
โดย
คืนในพันว่าคนเฒ่านั้น วุ่นวายอุกทึกอยู่เนาะ เกี่ยวเข่าเรื่องหืออยู่ว่ะ
อืม เออ
อ่า
พันได้ล่ะดีอยู่นะ
อ่า
เออ
มานี่ก็มีตัวหนึ่งเสียชีวิตได้มานะ
เอา
ผีนั่นนี่เท็จนี่
อันนี้น้องปลา
เออเป็นสองคนเนาะ
บอกก็มีเออเรา
ผู้นี้ก็มีอีก
เราอยู่ในพอเราวังหันแหละ
โอ้บัดนี้มาอยู่เจ้า
โอ้
โดยแล้วเพิ่นพอมันมาพอพอได้เหยียบคอเลยเอื้อยแล้วเอาคืน
พอเหยียบคอ
เออเหยียบคอมันตีมันจะตายนะ
ป กราบสบายดีสบายดีแล้วก็สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่คู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยบ่ว่าสิเป็นพ่อพี่น้องทั้งฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศนำเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเวียดบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็มาพบมาพ้อเนาะกับบ่าวเวียดในมื้อนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็อยู่ที่ อ่า บ้านเอ้ยเพ็ญเพิ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ้านจัดสรรบ่เนาะหรือจังใดพ่อพี่น้องเอ้ย บ่าวเวียดก็ ยังได้เคยลงไปหาเพิ่นตั้งแต่ อ่าอยู่บอนที่เขาเจ้าเนาะบุกเบิกเอาดินเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าอยู่ทางบ้านดงนาคำพ่อพี่น้องเอ้ยอันนี้นี่จะขึ้นกับบ้านใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็ถือว่าเพิ่นอยู่ที่ดินใหม่เนาะพ่อพี่น้องเนาะมารอบนี้ก็ได้ อ่ารอบก่อนนะคือ อ่าเพิ่นอยู่อยู่ลุมพุ่นเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่า ไงนี่เฮือนเพิ่นบ่เนาะพ่อพี่น้องเอ้ยหรือจังใดป้าโธ่พ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นได้เฮือนใหม่เฮือนงามแล้วเนาะง่ายที่ดิน ทางเอ้ยเพิ่นเพิ่นก็ได้เนาะพ่อพี่น้องเนาะถือว่าโดนพอสมควรที่บ่ได้พบพ้อกันกับอ่าเอ้ยเอ้ยเพิ่นเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย ถือว่าโดนโดนแล้วล่ะเนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็คือ มานำกันกับบ่าวต้าเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยทั้งสาวแววตาเพิ่นอ่าบ่ได้มานะเมื่อยเพิ่นว่า อ่าวินหัวว่าซั่นเนาะ อ่าโตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอ้ยเพิ่นเฮ็ดจังเด้อะตุ่มมาตุ้ยเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวว่าเวทสิเป็นมุมกล้องให้พ่อพี่น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันก่อนอ่ารอบๆเดินบ้านเดินเฮือนของเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโตเนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่อันนี้คือ เป็นเฮือนใหม่ของเอื้อยเพิ่นบ่เนาะหรือจังใดห้องน้ำห้องในถือว่าอ่าสำเร็จเม็ดเสร็จเรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะทั้งอ่า ดินกำลังเอาเข้าบ่ดินนี่เนาะ อ่าโตเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย ว้าวโตเฮือนหลังบ้าไงพ่อพี่น้องเอ้ย เฮือนนี่หมู่ใดทรงใดเด้เนาะพ่อพี่น้องเนาะ อ่าโตคักในหลีได้พ่อพี่น้องเอ้ย อ่า ทางกองดินกองหยางนี่ก็เอื้อยเพิ่นยังบ่ทันได้ชวนเขาครับ เนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้รอบๆบ้านรอบๆเพื่อน อ่ากระตุกใหม่เอื้อยเพิ่นอันนี้ก็ได้เนาะพ่อพี่น้อง อ่าคือปัจจุบันนี้นี่คือเอื้อยเพิ่นที่ประจำอยู่นี่ละเนาะพ่อพี่น้องไอ้เบิ่งคักนี่ โอ้ปลูกอ่ากอไม้กอตอกเนาะอ๋อตัวหลายสิ่งหลายอย่างพอสมควรพ่อพี่น้องเอ้ยเกิดนอเกิดแนงละ อ่าตัวเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ ว้าตัวกุกม่วงเลยอะหมากแตงเนาะ อ่าตัวทางเอื้อยเพิ่นเฮ็ด เก็บเป่าถ่านเนาะพ่อพี่น้องเนาะเก็บถ่านใส่เป่า อ่าอันนี้ จังว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> เพิ่นขึ้นกับบ้านอย่างนี้เนาะพ่อพี่น้องไปถามเบิ่ง
เอายามใดเนาะมาจะโดนเลยเนาะจานเนาะ
เพิ่นใหม่ ว้าตัว
มาหาเอื้อจักเทื่อถือว่าเป็นมื้อแรก
ทั้งไม้ทั้งหยังเพิ่นนี่คือคักแท้นี่
นี่ก็มาหาทาง
โดย
อันนั้นเองนั่นแหละไอ้แกเองไหน
เกเองบ่เอื้อยว้า
ลักหัวเด้ลักหัวก็เจ้าทอนมาแล้วก็เอ้ยก็สุกสิหล่อมา
เออเพิ่นเอาให้อยู่บ่
โดยของเอื้อยเองเด้นี่แถวแถวสวนเอื้อยเองนี่
โอ
แล้วเขามั่งเขาใส่เขาใส่ลักดินได้ล่ะ
้ โอ้ถอนมาเฮ็ดทานบัดนี้
โดยแล้วก็พุ่นแดอยู่แค่บ่อนนางแด
อืมโดยโดย
เฮิมมาเด้นะ
ผักแล้วเนาะโดยสบายดีเด้อเด้อ
สวัสดีล่ะ
โดยป๊อดโถบ่ได้มาหาเอื้อยเพิ่นแต่ดนๆจื้อน้องจื้อนุ่งได้อยู่บ่นี่
หาเองหาตาได้ล่ะ โอ้จื้อบ่ได้มันหลายคนได้ล่ะ
จื้อบ่ได้หลายคนเพิ่นว่า
มันหลายฮะจื้อ้ได้แต่บ่าวจันบ่าวบุญเนาะ
โอ ย เออ
บ่าวบ่าวเตียง
เออเบิดเท่านั้น่
เบิ มเออบ่าวบุญบ้านสารวันสารยังมันเจ้าเสียงหลาย
เออหลายเพิ่นว่า
พากันเว้าจังเด้จะแซวอยู่พากันไล่ยังมานี่
เออหลายได้ล่ะ
ถามมาซื้อจื้อน้องจื้อนุ่งได้อยู่บ่ว่าซั่นเนาะ
โดยสบายดี
บ่จื้อและน้อง
โดยสบายดี
บ่เวียด
เนาะแต่นนและเนาะบ่เห็นกัน
เด้อเนาะ
โดยสบายดีเอ้ย
แต่โดนแล้วได้ล่ะ เออจื้อได้อยู่นั่นเอง
โดยเนาะสบายดีปอ
จื้อได้อยู่บ่ไอ้ผู้นี้ไผใช่นี่ บ่จื้ออีกแน่บ่ตา
น่า เนาะ
ลืมกันเลยนะ
เมื่อเฮาเนาะ
อ่าน้องซือต้าเนาะ
โดยล่ะ
พอแล้วก็บ่ได้
เนาะ
แวะเวียนเนาะเข้ามาหาทาง ครอบครัวเอ้ยเพิ่นเพิ่นนี่โดนแล้วพี่น้อง
ถือว่าโดนพอสมควรได้เนาะบ่ตาเนาะ
โอ้ยโดนแล้วเอ้ยสิมายูนกับประมาณว่าสองสองเดือนนี่แหละได้ล่ะ
โอ้สองเดือน
ได้ปลูกหมักถั่วก็สิดอกหมากไปเลยเด้
เอ้ยอันอันนี้ก็เป็นของเจ้าบ่เฮือน
อืม
โดยแมนมาเลยของเอื้อย
นี่
ว้าวโธ่แม่นเบิดเลยบ่ในเดินน่ะ
นี่ แมนมาเลยได้ล่ะ โดยแมนมาเลยของเอื้อยเพน
ถือว่าดินทางนั้นของเจ้าเบิด
โดย
อันนี้ได้ค่ะ
บ่แมนอันนี้เขาอาจูตามซื่อๆล่ะ
อ๋อ อ๋อจุดพลาดจุดดังได้
โอ้ ก็เดี๋ยวเป็นเดินด้วยอีกนี่ก็โย่
โดย บ่โอ้จะเมื่อได้จะนี่ก็โอเคเลยล่ะเออได้จะนี่พอใจเลยล่ะ
อันนี้อันนี้นี่ขึ้นกับบ้านใดก็บ่ตา
บ้านโพนสิมที่
บ้านโพนซิม
บ้านพ้นซิมแต่เอื้อยยังอยู่พุ่นใดบ้าน บ้านดงนะคะมันได้เอื้อยนะ
ยังขึ้นกับดงนะคำอยู่
ขึ้น
โดย
โอ
กับดงนะคำอยู่บ่
้
แต่ว่าเพิ่นว่าสิเบิ่งเอื้อยไปก่อนว่าสิเป็นคนดีหรือเป็นคนหยัง แล้วสิไงไปสิครัวมาพี่ล่ะ
เออ โอ
แต่ว่าบ่เป็นคน้ดีแล้วเพิ่นสิบ่ย้ายมาให้
แม่นเด้อวะว่าแล้ว
เนาะ บ่บ่ได้ไปตีเพติ
บ่ว่าเด้อ
เอ
เออ
อเนาะ
เห็นว่าหายก็หายอยู่ในใจเด้อเนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ เดี๋ยวสิไปเลาะเบิ่งเฮือนเพิ่นก่อน
โดย เบิ่งก็เบิ่งเฮือนขาเฮือนงามแล้วเนาะเอ้ยเนาะ
โอ้ยจำได้จำได้กัน
เฮ็ดเฮ็ดไปขายบ่เอ้ยหรือยังไงนี่
เออหายเมียนได้ล่ะ
โอ้หาย
เออไผซื้อเองก็ขายเด้
โอ้สอบหนึงเท่าไหร่นี่
เป็นงัวกินได้ล่ะ
โดย
ข้าวซื้อน้ำกินเนี่ยลูกเอ้ย
เออซื้อข้าวซื้อน้ำกินเพิ่นว่าเนาะน้องอันนั้นเพิ่นไปใช้ให้น้องปูน้องปลาเพิ่นนั่น
ทีบเราทีปรินน้ำหมูอยู่หลุม
เออเนาะ
เพื่อนเขาอีมวยได้ล่ะ
โอ้
ไอ้น่ะน่ะ
โดยโดย
อภัดอภัดอันได้ล่ะ
โดยโอ้ไปลิ้นน้ำหมูอยู่พุ่น
โดยเพื่อนห้าก็สิไปมานี่แหละแต่เอาเพิ่นก็สิบ่ไป
โดย
ไปเบิ่งเขาเบาเบาผ้ามานี่ได้กี่นี่เมื่อเลยฮะ
เออ
เบาผ้าเด้
โดยโดยคือเอ้ยเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดตอนแดดเลยเนาะปูยอมแล้วเนี่ยนี่
มีไผซอยเนาะคงคนบ่มีผัวเนาะ
โอ้ยเอาบ่ผัวฉัน <laughs> โอ้ยเนาะโอ้ยหยอกเอ้ยเพิ่นเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
ยังน้อยได้ซ้ำซ้ำเจ้าก็ยังไข่ได้ล่ะเพิ่นสิเหตุการณ์กินเนาะ
เออ
เอออด
อยากอยากอยากได้น้อย
บ่แล้วจะได้ใหญ่จำจะแล้วถ้าหามันได้ละ
ๆเออ
ลาซ้ำละ
โดยโดยเออถูกคักแน่หรือบ่เศร้าเมื่อยกันบ่เอ้ยหรือจังได๋นี่
เฮ็ดเองได้ล่ะทมทมอยากได้แบบเฮาไปเอาผลตัดมาอีกฮะ
อืม
อดเอาล่ะเลย
คืออ่าทานเพิ่นให้ได้สี่ชอบแล้วสามชอบเนาะอ่า สิเก็บ
เพิ่นสิซื้อเอาเมิดว่ะ
โอ้ทางบ่อจันเพิ่นสิเอาเบิดเลย
เพื่อสิได้สามสิบสอบกับสิเผาตรงนั้นอีกเนาะต่อจะขายบาทเดียวได้ล่ะ
โดย
พอได้ซื้อข้าวกินเนาะ
พอได้ซื้อข้าวกินเป็นจังได๋เรื่องข้าวเรื่องน้ำเอ้ยซุมื้อนี้
เอื้อยก็บ่จักมีบ่ได้เนาะ
เออบ่อยากมีปานใดว่าซั่นอ่าโธ่เนาะครับน้องเอ้ยเด็ดๆเลยเอ้ยเพิ่นก็ได้บ่อยากเช้าเมื่อยเช้าแค้นก่อนบ่นี่เนาะ
เออเออเฮ็ดกันได้ละจะน้อยก่อน
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดก่อนจักหน่อยเพิ่นว่าเนาะ
เออได้ละกินข้าว
เออเก่งเด้เอ้ยเพิ่นนี่เด็ดๆก็ย่องเลย
บ่ย่านดอกแดด
บ่ย่านแดดอีก
บ่พูนแกพื้นมาสวนล้อนี่พุ่น
อ๋อโตคือเอาเอาล่อบ่เข็นมาเอ่อนี่นะ
ได้หลายเพิ่นชื่อให้
ป๊าโตเนาะพี่น้องเอ้ยเอาล่อยู่ล่อเข็นมาเลยเพิ่นว่า
บ่ย่าน
บ่ย่าน
ขอตัวเองนั่น
ขอแต่อิ่ม
เออ
อืม
ไปสิเบิ่งน้องได้
ขอเพียงแต่ได้อยู่ได้กินเนาะ
เราว่าผัวเนาะผัวมันก็เป็นแบบนั้นเลยก็ป้ากันเลิกกันแล้วล่ะเอ้ย
โดย
เลิกแล้วมันสบายเลย
เลิกแล้วเออเว้าเอ้ยเพิ่นเพิ่นว่าลูกกับลูกกับผัวก็เลิกแล้วเพิ่นว่าคนบ่มีผัวเพิ่นว่า
เว้าหยังก็คืออันอ่าเข้าครัวกันแท้ที่นี่คือหัวอีกอ้ายยากอยู่
<laughs> เออ
ควัดวันนึงได้ชอบเลยนี่
ได้แปดศอกสิบศอก
แปดศอก
แปดสอบสิบสอบ
แปดศอกสิบศอก
โธ่ถือว่าอ่า
เมื่อใส่รถกระบะเป็นแม่
เนาะ
โดยถ้าได้มันจะได้เท่าไรแหละสามสิบนี่แหละล่ะ
สอบเรื่องสามสิบ
แล้วแต่เพิ่นให้เนาะอะไรเอ็ดเอา
เท่าไหร่ก็เอา
น้องขอเนี่ยไม่ก่อนว่ามันแดดพี่น้องเอ้ยไม่หุงที่ก็ยังบ่เห็นเลย
เนาะ
อ๋อทุกเรียกว่าฮอดอยู่จักสามสิบเจ็ด สามสิบแปดองศา
ประมาณนั้นแหละบ่ตาย
ก็เอื้อให้ไม่ได้ก็ยาเนาะ
อยู่อ่าเอ้ยเองก็พักผ่อนคือกันแล้วเนาะ
แล้วเป็น
จะเป็นลมแน่เนาะเด็ดๆนี่
คือคือเขาบ่แห้งแล้ว
โอ้ยมันได้ไงน้องๆ
อ่าเจ้าชื่อบ่เอื้อยมาให้นี่ก็ได้
เออ
ซื้อได้ล่ะ
อื
พื้นตัวนั้นซื้อตัวน้อยนะ
ม
อืม
โลหนึงนะได้
โลละห้าสิบพัน
โลหนึ่งห้าสิบพัน
เออของโมเมนทินเขาอยู่ได้พื้นในสวนเขา
อ
โอื
ม
ซื้อเขาเสือได้แหละ
อ่าอ่าอ่า คือคืออ่าเป็นเฮือนนี่ อ่าผู้ใหญ่ทั้งได้จะตั้งให้นี่ปลุกให้นี่
อันนี่จะเบาจันนะเออทางนั้นอยู่ทาง อเมริกาได้ส่งคนผัวเมียได้ละนะฮะ
อ๋อแต่ว่าแต่ว่าทั้ง
โอ้
โดย
ทั้ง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 อ้ายคนใดแหละเป็นผู้รับเป็นสะพานบุญเพิ่น
เออไปทันบุญบ่มีแต่ เบาเหิมคนเดียวหลับนี่
อ๋อ
ลุงเฮิม
แน่นั้นเด้อล่ะเด้อ
ลุงเพิ่ม โดยเนาะ
เลยบอกนั่นโดยล่ะ
อ่าจักหน่อยสิเว้ามั่วซั่วบ่ได้เด้เนาะ
เออบ่ บ่ได้เด้อเนาะบ่ได้ล่ะ
อ่าจักหน่อย
<laughs>
ลุงเฮิมเป็นผู้เฮ็ดชื่อว่าบ่จันเฮ็ดบ่ได้อีกแล้วอยู่เฮือนน้องอึ้งกันบ่บ่เวียด
บ่ได้เหิมได้ เอออวบหันเด้
เนาะ
น้องอึ้ง
แม่ใหญ่หันเด
น้องน้องน้องอึ้งน้องหยังก็ตอนน่ะ
้
จังว่าเด้อเนาะมันก็อ่าลืม
แม่นบ่ พูนอยู่ทางอันอาจจะพรหั่นเด้ไปโตนเฮียงโตนหยังทึกนี่
โอ้ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งอ่าน้องบิ๊กน้องบาง
น้องเพียงก็ เออน้องบิ๊กน้องบางพี่น้องเอ้ย
เอออยู่ลูมาน
เออ
เออ
อยู่ลูมันได้ล่ะ
อ่านฮู้อีกแล้ว
เออ
อ้าวก็คนแถวเดียวได้ล่ะ แถว
พูน
เออ
เดียวได้
เดี๋ยวนี้เพิ่นอยู่พุ่นอาจจะพรพุ่น
เออบ่แม่นเนาะจ้ะ
บ่แม่น
ยันยันคนละคน
เออไล่คนบ่ล่ะ
อ่าคนละคนพี่น้องเอ้ย
อันนี้ลุงเหิมมันได้ไอเหิมมันได้
อ๋อ
เพิ่นยังน้อยกว่าเอื้อยเนี่ยประมาณลืมเจ้าเดียวนั่นแหละสามสิบแปดนั่นแหละ
เนอะ
เพิ่นเอื้อยสี่สิบแหละเนาะ
ถือว่าเพิ่นจัดสรรให้เบิดเนาะเอ้ยเนาะ
โดยเพิ่นหลับคนเดียวเพิ่น
โอ้ยใจดีครับพี่น้องเอ้ยทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น
เพิ่นหลับคนเดียวเพิ่นได้สิบ่มีไผมาแซงหั่นเด้
โอ้
แต่ว่าทาง แม่ใหญ่ทางทางใดกะเนาะคือว่าบ่จันก็ว่าเพิ่นเคยคบเพิ่นอยู่เมืองนอกอยู่ว่าเพิ่นให้ถามว่า แบบนี้มันพ่อยังแดนะล่ะ
โอ
อ๋อมันขาด้มันเหลือ
และ
ขาดเขินอย่างแน่
เออขาดยังแดว่ายังแดและเอื้อยบ่เข้าใจเนาะและเบาเฮิมและบ่เว้าสิเอื้อยเด้ และเอื้อยว่าให้โทรหาเบาเฮิมก่อน
เออ
อ๋อ
นั่นนั่นนั่นล่ะเนาะ
เออ
แต่เอื้อยนี่สิบ่ฮู้หยังตื่นมาแล้วเอื้อยเฮ็ดเวียกได้ล่ะ
เลย
โดย
มีหยังก็แม่นลาวคนเดียวนะล่ะ
อืม
แม่นนั่นแหละเนาะ
น้ำในกินค่ะ
เลยเลย
ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นช่วยมาเพิ่นก็ช่วยทางสะพานบุญเนาะหรือว่า
โดย โดยล่ะโดยนั่นนั่นแหละ
ช่วยทางเขาอ้ายเพิ่นสินะ
คอยยงเขาบ่ฮู้ได้เนาะ
อ่า
บ่ฮู้ได้ล่ะบ่ฮู้ลีได้
เลย
เนาะ
เด็ดคักเด็ดนี่แท้นี่
เพิ่นยืนใส่มือเอื้อยก็กินเนาะเพิ่นบ่ยืนแรกๆ
แม่น
พอ
ได้ล่ะ
เลย
คือ
เอื้อยบ่ฮู้หยัง
ว้าวเลยเนาะเอื้อยเพิ่นอยู่พุ่นกับเผาถ่านเนาะพี่กับเผาถ่านเจ้า
เออของคนบ่มีเงินเนาะเนาะเออ
คนบ่มีเงิน
เออ
เงินแล้วนี่ฮะเนาะไปว่าแล้วก็เข้าห่มก่อนเอื้อย
เงินเด้ เพื่อจะได้กินนี่ก็หิวก่อนแล้วเออไปไปได้ไปกลับดักไป
ยันน่ะ จักเอื้อยเพิ่นนี่
ไปไปแดะแดะไปบ่ได้ได้ดุได้ล่ะ
จักเอื้อยเพิ่นจักบ่ต้าแล้วสิไปก่อนกันเนาะได้นี่ฮะ
หงายท้องก็แท้เนาะตาเนาะ
อ๋อ
เออเถอะ
ไปล่ะเข้าไป
ก็ ยามตอนจูดถ่านจูดหยังกันเด็ดๆอ๋อเป็นฮ้อนที่บ่ไหวเนาะเว้ย
ไปแต่เช้าได้จูดแต่เช้าได้ลูก จูดแต่เช้าได้
โอ้
เนาะ
โดยบ่ได้ตายได้
ไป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 เนาะเขาห่มก่อนบ่ไหวบ่ไหวนะนี่ อ๋อทุเห็นแต่ตรวจคักกะลีเราได้
ไปถ่ายพร้อมกันครับบ่เวียดเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เลย
เพราะว่าแวะพี่น้องเนาะแวะหาเอื้อยเพิ่นก่อนไปนั่น
เออแย่ทุกคนเนาะเห็นว่าก็ได้เออนั่งห่มที่เนาะเออ
เพราะว่า ตั้งแต่อยู่ ตั้งแต่อยู่หนองอะไรกัน
เออ เด้อ
อ่าเอื้อยเอื้อยขึ้นมาพี่ได้จักเดือนละเอื้อย
สองเดือนเลยเด้
สองเดือนแหละ
โดยล่ะเออนั่นแหละ
อื ม
กูเถอะเนาะระวังได้บ่ตาเอ้ย
แล้ว มือดีมือเจ้าบ่ โอ้ได้สองเดือนเป็นไง เนาะเจ้าก็มานั่งในรถนี่เอื้อยนี่
นี่แหละสองเดือน ว่าได้ที่นั่งใกล้กันหน่อยก็ได้
เออ
เออ
เขินยังเนาะบ่ถือยังดอก
บ่บ่เกินหรอก
อ่ะเอาเหยียดเนาะเดี๋ยวอ่า
เออนางก็ได้เจ้าก็นางก็ได้บ่เป็นหยังเออนางนี่ก็ได้อันนี้เห็นลูกนี่
นี่ก็ได้เนาะ อืม
เดดได้บ่ตาเอ้ยไปข้างนั่นนะ
เตะบ่ได้กี่ดอก
แม่นแม่น
อืมคือว่าคือว่าผู้บ่าวก็ย่ามากเลย
อืม
ได้ยินเว้ากับบ่าวเวียดคือนี่
เออ
เออบ่หยัง
โอ
เอ้อ
ย แล้วเว้าไปชื่อดอกเอยเพนน่ะวะเจ้าคือนางแดดคือเก่าอ่ะนะ
เนาะ
นี่แหละบ่อยู่ได้บ่สินั่งไกลกันเนาะตัวก็นั่งเลยได้
ผีมานั่งผียังวะนี่ บ่นี่เจ้านั่งนี่เจ้านั่งบนตุกน้ำมาผีเดี๋ยวหน่อย
เออ หน่อยเนาะ
สลบแล้วฮะ
เอ้ย
โอ
เฮง้นั่ง
อาจารย์ก็เนี่ยข่าวเดี๋ยวแล้วจะเป็นหยังอย่านั่งนี่
เอ อ
อ่า
เออเจ้านางบนหันมานี่
เนาะ
ถ้าสินั่งใกล้กันเพิ่นบ่ใกล้ดอกจันเมียหายคือกัน
เอ
เออ
อจะว่าได้คือคนอื่นว่าห่วงหะเนาะคนอื่นห่วงหะ
เออ
โอ้
มันก็หอมได้เนาะหอมได้
แต่พ่อมนี่บ่แม่นเพิ่นซื้อมาเป็นหลังที่เราบ่เอื้อย
เบาจันสิ
เพิ่นซื้อมายกมาเป็นหลังที่เราบ่
โดยล่ะ
ปาโต
ปอ
บนนอนเอื้อยเขาเพิ่นเฮ็ดให้จันเฮ็ด
ทุ
อื
อื
ม
จันหมดเลยจันหมดเลยเห็น
ม
อืม โดยโดย
ยามาเบิ่งแม่อยู่ดีงาม
ใช้ผู้ใดอยู่แล้วน่ะกุ้งบ่
มันเบาหำกวาสนาเออผู้ป้าพูนไปลินทั้งลมพูน
บ่หำ บัดนั้นน้องปูปลาเพิ่นไปใช้เลย โอ
โอ
อันนี้มาให้อายเบิ่งใน
้
้
คลิปแนวไว้ได้
อ่า <laughs> มื้อนั้นคือเห็นว่าเสียนปักมือใช่บ่เอื้อย
โอ้ครับ
เท่าเลยบ่ บ่สิ
เบาเบาแซงขึ้นมาแดดนี่
อ
อื
บา
ืม
ม
ดลาเติบอยู่นี่แหละ
โดยสบายดีล่ะ
สวัสดี
เออชื่อฮัม
โอ
เดี๋ยว
วาส้นา
คือได้ซื้อคักเลย
ชื่อน้องวาสนา กินข้าวแล้ว โอ
กิน้แล้วคนว่าเนาะ
บ่ฮ้อนบ่อยู่แต่ในกระตูบนี่
สิไปอยู่ใส่เนาะเนาะเอากระบะปลาได้ละ
อ่า
ไฟไฟยังไม่ได้เข้าที่เอ้ย
ได้แล้วตัวนี้เขาใส่ให้ให้ใต้ซื่อ
อ
อื
ๆ
ืม
ม
และ ที่ว่าเครื่องใหญ่นั้นยังค่าเพิ่นบาวผู้รถคันขาวนะ
ไปเดี๋ยวรถ
เบา เบาบุญนะ
อืม
อ๋อไอ้บุญ
เออเพิ่นผากมาแลกเงินแต่เพิ่นยังท่ายังแหละเอื้อยกระบูเนาะ
อ่าโดย
ได้ยินเพิ่น
เนาะ
บ่ตาเองก็บ่ฮู้กันแน่เนาะพี่เนาะ
เล่าให้ โดยเพิ่นฮู้ให้เอื้อยพังเด้
เนาะ
อ่าอ่าอ่า
เอื้อยก็บ่ฮู้ดอกล่ะ
เออ
โดยโอ้เพิ่นเพิ่นสิเข้าไฟให้
โดย
อ่า
เนาะ
โดยเนาะ
อ่าคือว่าล่ะเนาะว่าตาเนาะ
แม่นแม่นแต่
แต่เอื้อยเพิ่นก็จังใดอยากลงลงลืมเบิด
อ่า
เออลืมแล้ว
เลย
หลายคนเข้ามา
แบบว่า
หลายคน
เนาะเอ้ย
โดยแบบบ่แม่นแบบเฮาสิบ่ได้เว้าในคลิปได้มีแต่ผู้ปาวาสนา
เราว่ะ
แบบเอื้อยมีแต่เวียกเด้
อืม
โอ้มีแต่น้องปูปลาวาสนาเพิ่นฮะ
โอ้
โดยล่ะ
โดย
อ่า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  ก็คืออ่าอยู่ในหนองนี่แม่นบ่ไปใกล้นะบัดนี้เนาะ พอแล้วมากมาแล้วบ่เฮือนล่ะ
บ่มาเอาพระอันนั้น
เอ่อ
ปะเลย
อยู่พุ่นกับอยู่พี่แต่ได้มวน
เออ
พี่ละหมวนเนาะ
แน
เออ่
เนาะหมู่หลายเนาะอยู่พี่เนาะ
โดย
อ่านอนกลางค่ำกลางคืนกับไผหงอยู่
ลิน มีอยู่หมู่ใกล้ๆกันนี่แหละ
อ่า
อื ม
อ่าอ่าอ่า
คือหอมแท้
ถือว่า มันก็บ่เป็นตาย้านทำอยู่หันอยู่โคนน้องนั่นเป็นตาย้านน่ะเลย
เนาะ
อืม
แม่น
อ่า
ไก่ได้แหละ
แม่น คือน้ำในก็มีครบเนาะเว้ยเนาะโอ
เออเออไม่อาจละสบาย
้ย
คืออ่าจังใดเพิ่นอยู่ในหนองอะนะเพราะแบบอ่าอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแห่งลีนะ
อ่า แม่นแม่นแม่น
แบบบ่มีหมู่มีเพื่อนเลย อ่า
บัด
จังได๋จะขึ้นมานี่ก็พันดีอยู่บ่
เคยว่ามันนี่คนมักเล็กเพิ่งนะ
อ่านั่นๆ
อ่า <laughs> เด็กฝึก
เวียดเด้เวียดเด้
ๆเอ
เออ
ตอนหาโมงหา
อ เอา
เออ
แล้วมือมือมือขึ้นบ้านนี่เอ้ยพันเห็นลิงกันเด้
ตอนห้าโมงเลย
มาเด้อ
มันออกงูเด้
เออ
สามซองกับสาวสามมันมันถือกัน
เออ
เออสาม
เนาะ พันเห็น
เออ
สองสามสาม
ว่าคนเฒ่าอุ้มนิดหน่อยเนาะ
เอาบานนี้เรื่องเลขแล้วบาน
อันแล้วอ่ะมันเป็นไงวานนี้มันออกขึ้นใน
เออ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 
เออ
งูเด้สามซองกับสาวสาวสามมันก็ถือกันนะเด้
อืม
เนอะ
พันนั่นได้ล่ะ เมื่อคืนในพันว่าคนเฒ่านั้น
โดย
วุ่นวายอุกทึกอยู่เนาะ เกี่ยวเข่าเรื่องเหืออยู่ว่ะ
อืม เออ
อ่า
พันได้ละดีอยู่นะ
อ่า
เออ
มานี่ก็มีตัวหนึ่งเสียชีวิตได้มานะ
เอา
ผีนี่นี่มันเข็ดอยู่เลยล่ะ
อันนี้บ่ย่านบ่เว้าเรื่องผีให้ตัว
เออ
บอกขอพยานขอพยานคนขอพยานคนละผีเออ
เองย่านแล้วจัก เออ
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 พยานเออเคยอยู่ป่าแหละ
เนอะ
อ๋อ
พยานขอพยานคนเขาว่าเขามีเงินเนาะ มันก็เขาก็ยานว่า
ไผวะ
ยานว่าคนมาแม่แต่เมืองนอกอีกเขาว่าเขามีเงินแต่แต่บ่มีละเอ้ยเอามาแต่ใส่
เออเออ โดย
เนอะ
มีดอก
อ่าอันนี้คือเว่าตามความจริงเลยเนาะพี่น้องเนาะแบบว่าแมนยูทางเอื้อยเพิ่นได้นู่นได้นี่ก็แมนได้ทางผู้ใหญ่เพิ่นช่วย
โดยโดยโดย แม่อายบ่ให้ดอกดู
เนอะ
นะ อ่า เพราะว่าสิไปคิดว่าโอ้เอื้อยเพิ่นทางมีดีได้ร่ำรวยนี่อืมบ่มีเลยเนาะ
อืมรวยเนาะบ่มีดอกล่ะ แต่เธอก็แจมใจบ่ผิดกินนั่นแหละ
อ่า
เออ
โดยโดย น้องเองผู้มานี่คือกันหั้นแหละเนาะกับหาเช้ากินค่ำคือกัน
นี่
เนอะ
เพิ่นซอยเฮาซำนี้ก็บุญหลายแล้วล่ะ
แม่นแม่น
อืม
เนอะ
แม่นแม่น
แต่ก็ยังให้น้องเนี่ยคือหมู่ได้ล่ะเอ้ยอย่าง
จักจักต้นเสาฮะ นับอยู่บ่
สิบหก
สิบหก
โดย
อ๋อ
แล้ว
เสาสิบ
สิบหก
ผู้ปานะเอ้ยบ่สนนะ
หกต้น
ใหญ่เลยเนาะสำคัญคือเพื่อนน้องนุ่งบ่ได้จ้ะ
เนอะเพื่อนน้องนุ่งเพิ่นพู้นแล้วเนาะ
อ่า โอ้เฮ็ดแบบเดียวกันเลยได้อฮะ
อ่า
โดยเนาะมีแต่น้องนะผู้ป้า
จัดแบบชุดใหญ่เลย
ฮะ
มีแต่ผู้ป้าแบบขอบใจขอบหยังอะเด้
อ๋อ โดย
เอ้ยเฮ็ดเวียกได้ล่ะ
อืม
เจ้าเจ้าก็เฮียนขอบใจเลย
เออเฮ็ดขอบใจเด้อแต่บ่เฮิมเราเห็นเอ้ยเฮ็ดเวียกสับสนนั่นเด้
อ่า
อืม
ผู้ป้าแล้วก็ขอบเอง
อ่าแต่ว่าน้องปูปลาเพิ่นมาพี่น้อง
เนอะ
ยานเพิ่นเนาะ
ปูปลานี่ก็เอาไว้ปีหน้าจังเข้าเฮียนบ่
โดยนี่แหละพี่สิมานี่แหละ
เนอะ
เอาปีสิมานี่มันมันมันกระเทินเลยได
ปูบานก็เขาคือกัน
กระเทินแล้วตก
แม่น
กระเทยแล้วบ้านนอกเขาสิปิดได้ล่ะ
กระเทิน
โอ้ยเนาะภาคเฮียนหนึ่งก็เซ็งไปแล้ว
อ๋อ เนอะมีแต่ว่าปีปีปีสิมาเนาะอ่าปีสิมา
ภาคเฮียนสองนี่ก็จบแล้วบัดนี้ แม่นจังได๋เจ้าก็ลงเฮียนบ่ล่ะ ฮะ
โดยนี่อ้ายนี่ลูก
อ่าลงอยู่ไผอันนี้น่ะเอ้ยหลานบ่
เออ
โอ้ยลูกลาเอือแล้วนี่
ลูกหล่า
เอ้า
อืม
ฮะ
ลูกลาได้อผัวใหม่ได้นะ กับนางปูปานี่ลูกลาเอือได้เนี่ย
เอ้า
คือมาตอนอยู่น้องน่ะคืออันน้องน้องคืออันเห็นแต่น้องปูน้องปาน
บอกก็มีเออเรา
เห็นสองคนเนาะ
ผู้นี้ก็มีอีก
เราอยู่ในพอเราบางหันเด้
อ๋อบัดนี้มาอยู่เจ้า
โอ้
โดยเลยเพิ่นพอเพิ่นมาพอพอได้เหยียบคอเลยเอื้อยแล้วเอาคืน
พอเหยียบคอ
เออเหยียบคอมันตีมันจะตายนะ
ป๋อ
อ๋อ
แล้วค่อยแบ่งกันเลยเด้
ความจริงดี
โดยจริงล่ะ
<laughs> โดย
แล้วเอื้อยยังเอาแต่ผู้หญิงเนาะเพิ่นเอื้อยพระนี่เอื้อยเพิ่นคือนอดมันเอื้อยเลยเลวกัน
อ๋อ
อืม
ไปเอามาคืน
โดยโดยโดย
เลยเลี้ยงเอา
เออ
เท่านี้แหละ
อ่า บัดอ่าบ้านพ่อเพิ่นอยู่ไสจ้ะเอ้ย
ในเมืองมันลักสีไปเลย
อ๋อ
โอ้
โดย
อ่าพอเหยียบคอจนเอามาส่ง
เออตีแท้ได้จะเลือดแตกออกหูดังอ่ะ
อื
อืมแม่น
ม
ตีได้เออ
สิบอกล่ะพ่อตีอยู่บ่
น้อย
เอา
โอ้เลยมาอยู่น้ำแม่บัดนี้
แม่นแม่น
อยู่น้ำแม่เนี่ย
โอ้สรุปแล้วเอื้อยเพิ่นมีลูกสามคนแหละได้ฉัน เนาะ
บอได้สองคนแต่บอนี่
เอ้า
ฮะน้องปูน้องปลาได้ฉัน
แต่อันนี้แหละชื่อนางปูป้าและวาสนา
นั่น
ชื่อวาสนาได้ล่ะ
ปูปลาวาสนาก็สามคนล่ะ
เออ
คืออ่า คนเดียวน่ะมีสองชื่อ
เ
โอ
โอ้
ปูป้ลาน้ำกัน
ย
เออปูป้านั่นอันนี้
โอ้เออว่าโอ้โหยเนาะ
วาสนา
<laughs> โอ้ เนาะ
คิดว่าปูปลานะสองคนนะโมเมน
บอ
เออ
โอ
เอ้ยมีสองคน
คิดว่าน้องปูน้องปลาเนาะ
้
ผู้ผู้ชายผู้หนึ่งผู้หญิงผู้หนึ่ง
อ่า อ่า
อ่า
ตอนเจ้าไปหาเอื้อยนะเพิ่นอยู่นครรักษีบท
โดยแม่นเพราะว่าเห็นแต่ผู้น้อยอัน
เออ
น้องอันปูน้องปลานั่น
อ๋อเพิ่นเป็นสาวแล้วสิบสามได้
อ่า
เอา
งามอยู่ได้ละ
อืม
สูง
คือกันกับเอื้อยแล้ว
ขี้ลายเลยเอื้อยแก
บ่แล้วเนาะอ่าสิได้ก็งามแหละสองผัวบ่แฮงล่ะ
เออ เนาะมานดีเนาะ
อ่า มานี่
อ่ากับคนก็เลือกได้นั่นหนึ่ง
อ่
นั่นนะ
เนาะ ขี้ลายยายใจดี
า
อ่า
มิตรดาเอื้อยก็บ่ไหวเนาะ
เออ
เอออ่าเถิดเนาะก็
มานได้ทางเอื้อยเพิ่นนี่ก็ได้
ถือว่าในหัวในสวนก็ปลูกหลายสิ่งหลายแนวอยู่เนาะเอ้ยเนาะ
เออปลูกเองนี่แหละปลูกเองเอื้อยได้
โดย
อ่า
ซื้อมาแล้วก็ปลูกเอง
หมักบัวหมักแตงแล้วก็หน่อไม้พี่น้องเอ้ยหัวข้างหัวไข่
น้ำไม้ก็ผู้ใหญ่ใจะดีอยู่กรุงเทพซื้อให้ล่ะ
อ
เออ
น้ำไม้มักทั่วกับเบาจันเบาหญ้าเอา
ืม
อืมอืมอืม
เด้ เบา
อัน ดินนี่ก็สิซื้อเขามาคูณนี่บ่เอ้ยนี่รถหนึงนั่นใดแถวนี้
โดยคู่นั่นแหละล่ะคู่นั่นแหละ รถหนึ่งสองแสนบ่เนาะ
โอ
ปอโทษ
้
เพิ่มได้ซื้อมาเลยอ่ะ
ถือว่า อ่าเพลงนี้ใช่เนาะ
เพิ่มรับภาระมาเลยได้เนาะ
เพราะว่าเฮาบ่ได้ดันเด้แต่ว่าจ้าง
อื มอืมอืมอืม
โดยโดย
เพิ่นเอารถบอดมาดันนี่สามแสนบ่ได้บ่
บอกเขาจังเบาลีแล้วจะจักบ่มเบาลีนะ
อ
เบาลี
เออืดำดำ
ม
เออ
ดำดำ
พอพอหา
โอ้
โอ้
เนาะจักแล้วจักแล้ว
เบาลีอันนี้ล่ะ
คนละคนเนาะโอ้ยคิดว่าอ่าทางอันนั้นเพิ่น
คืออันแถวมีหัวนี่แม่นเพิ่นซื้อเบิดนะเนาะเอื้อยเนาะ
อ่า
โดยโดย
โอ
โดยป้
ล่ะซื้อมา
้ใกล้แล้วจะเอื้อยมีมีหมู่มาอยู่น้ำลายแล้วฉัน
าโทเนาะ
คนไทยบ้านเขา
อืม
อากาศทาง
เอง
โดย
เฮือนน้องน้ำใสเพิ่นหั่นเนาะไปหัน
โอ
โดย
ก็บ่ได้ไกลปาน้ใด
เออใกล้ๆกันนี่แหละล่ะ
คืออยู่บ่ได้ไกลกันบ่วะตะ
เห็นน่ะเนาะค่อยไปก็เห็นเสานั่นแหละ
โอ้
เฮือนน้องน้ำใส
โดยโดย
ฮะ และบ่แซนแล้วเข้าไปก่อนแล้วเนาะอ่ามานํกันพี่น้องเอ้ยบ่
อ่า โดย
เออจะน้อยเพิ่นก็มาพี่หมดแหละ
จิตก็ อ่ามีธุระเนาะกับ
โดย
โดย
น้องมีนาบ่เนาะมื้อนี้
ว่าเป็นแต่ตกใจแท้มีธุระว่าซั่น
เอาเนาะคือว่าน้องมีนาไปหาพี่น้องเรียจังใดนะ
โอ้โดยโดยยังไงจะบ่ถ้าให้จบคลิปก่อนเจ้าก่อนเด้อเด้อ
อ่า โดยโดยเอ้าจันเนาะ
อ่าเบิ่งจ้ะเนาะอ่าเอาเงินให้เอ้ยเพิ่นพอได้ซื้อหมักพริกปลาแดกแป้งนัวซะก่อนเนาะอ่าเด็กน้อยพอได้
<laughs> โดย น้ำเย็นๆบ่
อ่าแบ่งปันกันไปเนาะพ่อพี่น้องเนาะโดยเอาจ้ะเนาะเอ้ยเนาะ
อ่า โดยโดย
อ่า
อ่า
โดยคืออ่าน้องวาสนาอันนี้เนาะน้องปูน้องปลาคิดว่ามี
เป็นกำลังใจให้ แม่
โดย
สามสี่คนผู้ลูกเรา
บ่ล่ะมันสื่อแบบนั้นปูปลาวาสนา
โดย
อื
เออโดยโดยเอาซะอ่ากลับกันเด้อเด้อเนาะโดย้เอาสบายดีโดยสบายด
ม โอ ย <laughs> อ่า
ีสบายดีเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย
นี่แหละเรียกเอาอะไรก็เรียก
บัดบัดบัดนี้เพิ่นอายุจักปีอะเพิ่น
อ่า เจ้าเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็คือว่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะทางกระตุกกระเตอะเพิ่นกันนี่เด้เนาะพ่อพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่แดดคักแดดแน่เพื่อนสิบ หกต้นพ่อพี่น้องเอ้ยทางลุงเทิมเพิ่นเป็นโฟอ่าดำเนินการเนาะพ่อพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยเอาถ้าว่าเนาะบ่เวียดว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสู่ขู่สู่คนเนาะพ่อพี่น้องเนาะท้ายนี้ก็ขอให้พ่อพี่น้องอยู่ดีมีแรงเบิดสู่ขู่สู่คนความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดสิ่งใดขอให้ได้ หาดังใจมุ่งมา่ปรารถนาเด้อเนาะท้ายนี้บ่เวียดเองก็คือสิขอกล่าวคำว่า สบายดีสบายดีพ่อพี่น้องบ๊ายบาย